สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตกิจกรรมการนั่งสมาธิ 5 นาทีแห่งความสงบนะครับ การนั่งสมาธิสามารถช่วยให้เราผ่อนคลายจิตใจ ไม่คิดอะไรมาก จิตใจเบิกบานครับ เราจะมาเริ่มสาธิตวิธีการนั่งสมาธิกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ผมสาธิตได้เท่านี้ เดี๋ยวผมรอบหน้าผมจะพยายามทำให้มันครบ 5 นาทีนะครับ แต่ความพยายามผมมาได้เท่านี้ ผมก็สามารถรู้สึกได้ถึงความที่จิตใจชุ่มชื้นขึ้น มีระเบียบวินัย ไม่คิดฟุ้งซ่านมากขึ้นครับผม เราขอจบกิจกรรมการนั่งสมาธิ 5 นาทีแห่งความสงบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ กิจกรรมของเราในวันนี้คือสมาธิ 5 นาทีแห่งความสงบนะครับ เราจะมาสาธิตความที่ทำให้จิตใจเราผ่อนคลายโดยการนั่งสมาธิกันครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม